สวัสดีค่ะ พบกับช่วงรู้หรือไม่กับดิฉัน นางสาวพรรณวษา มุงคุณ นักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการสอนสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีล้านช้างค่ะ คุณรู้หรือไม่ อาหารที่รับประทานในแต่ละวัน มีทั้งอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และอาหารที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอาหารที่เรารับประทานในแต่ละวันนั้น ดีต่อสุขภาพหรือไม่ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาหารทั้ง 5 ชนิด ที่อยู่คู่คนไทยมาแสนนาน ดิฉันเชื่อว่าอาหารทั้ง 5 ชนิดนี้ ท่านผู้ฟังต้องเคยรับประทานกันอย่างแน่นอนค่ะ มันคืออะไรและมันดีอย่างไร ไปดูพร้อมๆ กันเลยค่ะ ชนิดที่ 1 นะคะคือข้าวโพด ในส่วนของเมล็ดข้าวโพดนะคะ จะช่วยบำรุงปอด หัวใจ กระเพาะอาหาร รวมถึงช่วยกระตุ้นให้เจริญเติบโตได้อีกด้วยค่ะ 2. ตำลึง อุดมไปด้วยสารอาหารหลายชนิด เช่น แคลเซียม วิตามิน A คาร์โบไฮเดรต และสามารถนำมาตำให้ละเอียดผสมกับน้ำเล็กน้อย เพื่อรักษาอาการแพ้จากแมลงสัตว์กัดต่อยได้อีกด้วยค่ะ 3. กวางตุ้ง นอกจากจะปลูกง่ายแล้ว ยังเต็มไปด้วยแร่ธาตุสำคัญอย่างวิตามินซี วิตามิน A หรือแคลเซียม นอกจากนี้ยังช่วยย่อยอาหารและเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงค่ะ ชนิดที่ 4 นะคะ ขิงค่ะ ในส่วนของขิงนะคะ อุดมไปด้วยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามินหลายชนิด ถ้านำขิงสดมาคั้นเอาแต่น้ำ จะช่วยบรรเทาอาการหวัด คัดจมูก น้ำมูกไหล และทำให้ร่างกายอบอุ่น บำรุงกระเพาะ และแก้คลื่นไส้อาเจียนค่ะ 5. กระเทียม ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ถ้ารับประทานบ่อยๆ จะช่วยลดอาการเส้นเลือดอุดตันได้ค่ะ และเพื่อนๆ ล่ะคะ ทุกวันนี้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์กันหรือเปล่า พบกับช่วงรู้หรือไม่ทุกวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกา 30 นาที สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ